สบายดีพี่น้องสุภุสกุนเนาะผมผอกับซองผอคาใบกับทีมงานเก่ามาเนี่ทุกคนสวัสดีพี่น้องสอเช้าพี่น้องมาคำใบได้พาซองเช้ามาเออสามเช้านะทุกคนตั้งเช้านาลีสบายดีนาลีสบายดีทุกคนมาเนี่ยคาใบได้พาเช้าเช้ามาทำบุญทุกคนเลยมามาสูตรลดน้ำเนาะทุกคนดูที่วัดวัดนันท์พระซาลาวเฮาเนี่ยเอิญมาสูตรลดน้ำ าษาไทยก็ยังกรบมดางนีนน้ำมนต์น่าจะใช่นะคร no <inaudible <inaudible <inaudible> <inaudible ับมาทีวัดอันนั้นต้นท um ัาแี่ีเม้บักเชอรนะี่้ลไก่ลิ้มแม่ด้ำโค้งไก่โค้งตัวนี้ลมแห้งๆนะตอนนี้ก็ลัมนหเรอพายุสีขพี่น้องพายุสีขวุนใส่มากกบมาทางผู้สลาในแล้พี่น้องวัดสวงาเอาเียมมือด แล้วก็แทกแม่แกเจาะจรอกอึกหาใส่บื้อเนาะมาทําบุญทุกคนแฮ่สาธุอยากให้ yeah, บหูมใหญ่กว้าใหญ่กว่า ทุคนาเขีนามนเขยน่ทางไหนะเต่าเต่าเต่าเตาคำเต่าทอง

โอยพอแล้วเป็นอะไรแม่ใ่เขาในบอกพอจเขาจักอะไรเขาพ้จักอไเขาบมงสองยูทูบใหเฉลี่ยแล้วมีพวแล้วราใเฉลีแล้ใส่ขขาหูเขาติดตามสองยูทูบยูเวฟซีมีจังไหมคันหนึ่งสองพันด้ไหม เราถ่าเหตุบัเดียวที่บอกเจ็ดของด่้นาะนันอะรกอดกันบดป่าจะซามาเหตุบุญเนาะเพื่อให้คนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ เดีอยวยังสีดีขึ้นเนาะตัวใดบอดีก็บโต๊ไปนำนอ,นนอ,อีแต๊กเนาะยันจานจานังจ,จานนั่นเดีย๋ยวสิบริจาคก่อน<ม>อันนั้นนี่ต,นนตัว,น,วนี้นะจะเป็นบริโภคผู้ใหเนาะนี่พี่น้อง ไก่ชีรีแบบว่าเคยแบบว่าเขาวัดเขาว่านะพี <h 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 ่น pues ้องภูจักบัดหรืว่าไข่ไก็เคย่อต็มไปูมแบบนี้โอ้เห็ดเบิดเนาะเพราะว่าเม่เ้าพาเห็ดเนาะม่พาเห็ดแต่อะไรเข้าวใบเราบดซูหมักเขาวัดภายในเรากำลังคู่กันนั่นแหละเขาบายในจะจักว่าเห็ดอะไรนี่เห็ดเรนวายบอกมันบเห็นเหมดแล้วถอยออกไปกันเเห็นมันเรนไวา์มันเห็นทะเลทะเ เด็น้นเงลายูเปยังดอิแวเ็ุดยรอหนาทุกคนเดียวเตรียมถารอคิวต่อไปรอรอานผ่าจานเปนแล,ล้วครับดูซิปนีร้า้หลายผีหนองคนขาหาเป็นลายแล้วมีแต่ข้าเกรียมไว้ เพื่อสีมาเขาเพือีมาของมือไม่โบเลแบบย่ามวันวันพันคนร้ายคือมือจเนั้นะหวัดเป็นติดที่รอปหอะไรมันจะผ่าพเนน่าไม i เอาทุกคนเนีเอาจีไปยาดนามก่อนนะทุกคนยาอะไนามใส่ตัวใหม่มายาดนามไปนากบกบเด็กกบตนวกบข้างซ้ายข้างข้ามุ้งยับหรืไมุ้อกยับบุบบบไปอไปตด มืดแล้วตอนนี้คำละทุกคนดีคำเนาะ ใช้โทรศัพท์เน่อะไรกะยันใช้สีนู้น่เนาะคนปูกเคนยันเป็คนเุ่ปูกเคนให้ได้เนาะปไปทุกคนคำเลยพี่เพูดจเราี่เบ้เร่เรยาเรีบร้อยแล้วทุกคนเลยนพี่โตอนนี้จะเลียแล้วเนาะำพูดดีเนาะว่าิ้มพ

เบิดในเรื่องนี้คือชิมีแต่เรื่องดีๆเขามาในชีวิตถ้าเราพี่น้ออกแต่ตอนนี้มันต้นไปก็คือชิมีแต่สิ่งดีๆเขามาในชีวิตพวกยูทูบเบอร์ในหน่อยทั้งหลายและใหญ่ๆทั้งหลน์มาขอพรมาขอพรเนาะมาขอพเนาะแต่ยังยังไม่ชีิดีขึ้นเนาะหยุดวิวเลยไลน์หยุดวิวเลยไลนหายปังปังคือยิ่งลูกระเบิดปังปึงเอาปังฝังนี่แหละทุกคนเลยคือว่าสายสั สบาปกัสดอำลาพาจากพี่น้องกันไวเพียงเท่านี้เนาะตอนนี้คำอะไรพี่น้องจะได้กาแฟกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองเบามาในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับทุกคนนี่แหละเนาะเจอกันคลิปหนาทุกคนถือว่าคลิปนี้มาทำบุญเนาะพี่น้องลงอกลงใจอกลงใจแล้ววันนี้เนาะมามีเนวของข้าใจลตี้แบบนี้พบกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเลยบ๊ายบายสบายดีบ๊ายบายเายกันเด้อ